ครับ สำบายดี สองถุ่มกว่า กินข้าวแลงแล้วให้อาหารหมา อาหารแมวแล้วเรียบร้อยแล้วก็ให้นั่งคุยเล่นกันหน้าว่าซั่น นะครับเสียงพัดลมก็ดังมึนๆอยู่ ฝนก็ตกปกแป๊กปกแป๊ก ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง นะครับที่ติดตามว่าว่าจะเป็นช่องยูทูบ นะครับ ว่าว่าจะเป็นช่องเหี่ยวเอ้ยช่องเลี้ยวนะครับ ที่ผู้เฒ่า <laughs> จัง เจ็ดสิบกว่าปีนี่ ทำช่องยูทูบ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับหลายหลายหน่วยและหลายบริษัทห้างร้านนะครับทางช่องยูทูบ ขอบคุณพี่น้อง ทั่วทุกสารทิศ ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับที่ กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ ที่ผมลงไปอยู่ทุกมื้อทุกเมื่อนะครับ มันก็เป็นความสุขอีกแบบของผู้สูงอายุ นะครับ วัยเจ็ดสิบกว่าปี นะครับ ซึ่งมันก็มีประโยชน์ดีเด้อพี่น้องสร้างสุขให้แก่จิตใจเฮา นะครับได้พบพ้อ กับคน โอ้ หลากหลายนี่เขาเอิ้นว่าท่อง เอ่อโลก อินเทอร์เน็ต นะครับโลกโซเชียล ซึ่งก็เป็นการเปิดกว้างแม้เขาก็เห็นหน้าเห็นตากันแต่ว่าก็ ด้วย จิตใจตรงกันทัศนคติหรือว่าแนวทางตรงกันเป๊ะที่ก็โอเค นะครับ ส่วนมากผมจะเป็นคนติดตลกแค่น้อยเด้อนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าว่ากันครับอาจจะสอดแทรกบทตลกไปน้ำแน่ไปสั่น นะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผมลงไปทางช่องยูทูบส่วนมากที่เกี่ยวกับด้านการเกษตร คือช่วงนี้ผมอยู่บ้านไร่นาเราเด้สิบ่ได้อยู่บ้านสวนวัชรพล นะครับ ไปแต่ย่ำช่วงภาคบ่ายไป ให้อาหารหมา ซึ่งเป็น เฝ้ากระท่อมเฝ้าสวนให้ยุพุ่น ให้อาหารปลาหัวต้นไม้ต้นไรผม ซ้ำดำนาทั้งปีแล้วอีกสองสามมื้อกับสีแล้วพี่ดอก คาด ไถคาด ให้สุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วก็สิไปบุญละบ้านสวนวัชรพลเพราะว่าต้นองุ่นปลูกไม้สิบสองต้น ปลูกวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย กำลังเริ่มเท้าข้างขึ้นผมก็เลยผมเฮ็ดข้างสำรองไปถ่วมหัว กระถ่วมหัวแล้วไปก็จะเอาเสาปูนใส่แล้วก็สิเฮ็ดเป็นเหล้าเฮ็ดแม่กางเขนแล้วก็ว่าง อ่านอ่าเขาเรียกว่าก็ข้างเงาเลยบนหัวเอา แล้วก็จังค่อยสิเอา เอาวัดหรือว่าเครือ องุ่นที่มันเท้าไปนั่น เอามาติดกับห้างมันปลาอยู่เลยของมันไป สิบสองตัวน้ำจีอยากไปทางไหนก็ให้ไป นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆทาง เฟซนะครับที่ติดตามช่องยูทูบของผมก็ถ้าเบิ้งเลยครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะประเมินให้เบิ้งทุกมือทุกมือ แต่ว่าปักทุเรียนผมมาไปปลูกปีกายนี่สองต้นท่วมหัวแล้ว ผสมภาวะแดงมันเดือนนี่ละ เมษายน <laughs> เรียบร้อยวะ จนจะได้แก่เขาหาบ่ละสองต้น นะครับลักษณะ มันจะบ่มักดินทั้งนั้น เพราะว่าเขาเจ้าก็ปลูกหลายคนอยู่ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือผักข้าวน้ำหอมโอเคอยู่เกือบสองร้อยต้น ที่ผมลงช่องยูทูบไปเป็นตอนไม่ได้เนี่ยที่ผมออกไปบ้านสวนวัชรพลนั่นนะครับ เรื่องก็ครบรอบวันเกิดของเขาก็นั่นแหละวันปลูกวันวันเกิดออก โอ้ขึ้นเกิดเขาเกิดวันเดิมมือออกนอกที่แรกเวลามาเข้านะ สั่งตรงมาจากบ้านแถวสมุทรสาคร นะครับบอกว่าเป็นซื้ออยู่ตลาดนัดบ้านยังค่ำนี่ นะครับสั่งตรงผมมาส่งฮอดที่เป็นฮอดบ้านไรนะเล่า รู้สึกโอเคอยู่เพราะว่ามันเป็น สวนที่ เชื่อถือได้ เขาก็เน้นคุณภาพบ่ไม่เน้นปริมาณ แต่ว่าเขาก็เห็นแต่แก่เงิน ก็ติดตามเบิ่งไปเรื่อยประมาณ อีกปีกว่าๆพี่น้องนะครับสองปีกว่ามันก็ โอเคแล้ว ติดดอกออกผลแล้ว ว่าจะเขาอยู่ดีไม่แห้งยับตลอดตายที่จากกันได้เห็นแน่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็หลายอย่างผมม่วงผมก็ไปปลูกก็เริ่มเป็นหน่วยเลยที่ปลูกไกลๆนี่ วันที่หาเนี่ยก็จะไปเบิ้งอ่าไม้ผลไปเสริมอยู่ นะครับ มันอยู่กับห้องบำรุงรักษาดูแล เนี่ยปลูกไว้เสยบ่บ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ อยากให้พ่อใหญ่ลงแบบได้อันนี้ก็บอกมาเลยเด้อคอมเมนต์เข้ามาเลย อืม พ่อใหญ่ก็ เขาก็โทษแล้วล่ะบนวัยรุ่นเด้เจ็ดสิบกว่าปี นะครับ ปกติที่พ่อใครให้ พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาดอกนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> มันบ่รู้บ่รอบ่คือพวกวัยรุ่นเขา นะครับ ไว้ฝาโลงแย้มแล้วรุ่นนี้ บ่แม่นไว้พอวอดแค่แว่เด้ นะครับเลี้ยวเขาเห็นก็เฮ็ดนำเขาอยู่แหละ <laughs> เออมันเป็นการเบาสมองการพักผ่อนสมองคลายเครียดกันก่อน เออ แล้วก็ทำให้ระบบประสาทของเรานี่ความจำดี นะครับ บ่หลงหลงลืมลืมบ่เป็นโรคซึมเศร้า เดี๋ยวนี้ก็เห็นหลายท่านหลายคนอยู่เจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับผม เริ่มลง ลงคลิปเดียว กับอีกหนึ่ง ลูกหลานพี่น้องทั่วไปที่อยู่ต่างประเทศ นะครับ อยู่อยู่ทั่วแทบแทบทั่วทุกมุมโลกลูกหลานบ้านนะครับมันเนี่ย ก็เห็นหน้าเห็นตาโอ้พ่อใหญ่ตัวไหนแม่ อีพ่อตัวแม่ เราบอกว่าบ้าจนแม่หนาแบบนั้น ไม่เรามาให้ตายซะ <laughs> โอ้ยยังอยู่นะลูกหลานเลย สุขภาพร่างกายก็แข็งรู้เห็นเรียกคุณคุณอยู่เจ็ดสิบกว่าปี นะครับเพราะว่าผมเป็นคนมักออกกำลังกายสม่ำเสมอตัว สร้างอารมณ์ให้จิตจิตใจแจ่มใส รู้ตลอดเวลา บ่ซึมเศร้า บ่เป็นบ่บ่ไปวัดเพิ่นแล้วได้ก็ได้ มื้ออื่นก็ว่าสิไปวัดอยู่แต่ว่าคือสิไปบ่ได้ดอกมันค่าหยังล่ะค่าหน้าบ่ทันแล้วดำอยู่เนี่ย อีกสองสามมื้อเป็นจังซี่แล้วให้แต่แม่บ้านแล้วไปจำศีลก็สิดำผู้เดียวล่ะ เราเข้าวัดจำศีลตัววันพระมื้ออื่น ตลอดสามเดือนครบไตรมาสคือกันกับพระแล้วเราก็ แต่ว่าหันไปทุกวันพระมันไปจำตลอดสามเดือนคือพระเพิ่น นะครับเห็นผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านในชุมชนประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับทางด้านวัดวาศาสนา ร่วมบริจาคครัวเรือนละสองร้อยครัวเรือนละร้อย เพื่อ ซื้อผ้าอาบน้ำฝน ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร สามเณรมีสมุสมัยนี้ครับ <laughs> เออ สมัยพวกผมบวชเป็นเณรน้อยอยู่วัดสว่างคงคาบ้านนาคำนี่ ถวายเทียนพรรษาเนี่ยก็ ถวายน้ำมันเนี่ยหลวงพ่อใหญ่เพิ่นก็ แจกให้เณรน้อยผู้ละปิดละปิดละปิดแล้วพี่น้องเพื่อสิไต่อ่านหนังสือสมัยกินมือไฟฟ้า ใส่เทียนใส่ตะเกียง อ่านหนังสือ เรียนด้านด้าน ธรรมะ นะครับสมัยโบราณโบราณเนาะ เพราะว่าผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่สมัยออกโรงเรียน ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้สืบสานประเพณีอันดีงามของเขาไปไว้เรื่อยๆพระพุทธศาสนา ของเขาจะอยู่ได้ก็ ด้วยความอุปการะอุปถัมภ์ของ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจังว่าสิอยู่ไปได้นะครับ ก็จะฝากพี่น้องเด้อมืออื่นมืออื่นนะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนทุกท่านที่ติดตามคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมก็เลยบอกก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเบิดแล้วเนาะกันอายุสำคัญเจ็ดสิบกว่าก็บอกเด้อ <laughs> มันผมจังบ่บาป ปาดโตอายุสำคัญมา มาหาบรรลุว่าหลานจังไดสิว่าอีกนะครับเพราะว่ามาผมอยากบ่เห็นหน้ากัน ขอบคุณขอบคุณที่กดติดตาม ผมก็จะได้มี กำลังใจทำคลิป อยู่เรื่อยๆนะครับที่เป็นทางด้านคลิปเรียว หรือว่า คลิป ยาวลงช่องยูทูบของผม นะครับกดเข้าไปเลยสาธารณะเรื่องผมนะครับ บ่มีแนวปิดแนวบัง พิมพ์ชื่อเข้าไปอยู่ช่อง YouTube กันละ สามเหลี่ยม แดงอันเขาอัน อันสามเหลี่ยมขาวอยู่ในสี่เหลี่ยมแดงนั่นแหละ กดช่อง YouTube พิมพ์ชื่อเข้าไปจะเห็นว่าเอ้ยพ่อใหญ่นี่อยู่เป็นชื่อว่าจังไหนชื่อเขาพิมพ์ชื่อเข้าไปว่า ณรงค์ เทพรังสฤษฎิ์ เพราะนั้นละ ประมาณน้อยพอหน่อยเป็นพันๆคลิปมันเด้ ผมเริ่มเห็นไปจะโดนแล้วแต่ว่าพอท่านเปิดเป็นทางการมันจะเปิดประมาณสามเดือน นะครับสามเดือนที่ผ่านมา สามเดือนกว่าๆนี่ละก่อนสงกรานต์สบายสี่รถสอบนะครับ ก็ไม่ได้ไปหวังหยังดอกหวังเพื่อสร้างความสุขให้พี่ให้น้อง แล้วก็ให้เฮานี่ละนะครับ รุ่นแปดสิบก็มีได้สิเป็น เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนทางเฟซของผมนี่ก็ได้หลายอยู่ทางไหน นะครับ จังได้ก็ตีจริงเงินเข้ามา ตีจริงเงินเข้ามาให้กำลังใจผู้เฒ่า ทำช่องยูทูบ นะครับ เมื่อได้อารมณ์ดีผมก็เอาเครื่องดนตรีมาเด่นให้พี่น้องฟัง ว่าท่านเดี๋ยวครบด้วยผมเด่นเป็นแทบส่วนทุกอย่างพอดี นะครับ เป็นคนต้นแบบหรือว่าเป็นปราชญ์ชุมชน นะครับ สาขาดนตรีกวีศิลป์เป็นศิลปินอิสระนะครับประเภทเขียน แต่ง เรื่องเล่าอย่างต่างๆ เพราะว่า พอเพิ่นผ้า พอเป็นข้าราชการเนี่ยเพิ่นมักแบบนั้นกันลูกก็ต้องมักคือกันไปเด้ <laughs> นะครับ มักทางด้านศิลปิน เพราะฉะนั้นแล้วก็ มีแนวใดที่สอบถามก็สอบถามกันเข้ามานะครับ เขาอย่าไปเคร่งเครียดเขาเฮ็ดยังไปอย่าไปหวังผลเกินไป นะครับตั้งผมเฮ็ดช่องเดียวช่องยูทูบ ผมก็ไม่ได้ไปหวังอย่างนี้แล้วแต่พญามาเพิ่นสิรู้ตนนี่แหละว่ามีดีมีสาระมีคนรู้โฆษณา เพิ่นก็เรียกตนเพิ่นก็สิแบ่งมาให้แล้วเนาะเมื่อครบ ตามกฎ ของ YouTube แล้วหรือว่ากฎของเลี้ยวแล้วไปสั่นผมเลี้ยวผมบ่ใครมีกฎดอกนะครับรู้สึกว่าโอเคอยู่ แล้วการตอบรับยันลงปั๊มที่ฟาดเข้าไปแปดพันสองพันคน สี่ห้าพันอย่างนี้หลักหมื่นก็มีโอ้ว่าซั่นผมก็บ่รู้เรื่องนะก็เบิ่งไปซั่นล่ะไม่มีคนเบิ่งกันต้นไหมว่าซั่น ว่าไม่เห็นเรื่องโก้โก้บ่แม่นต้นหยัง คนสนใจอยู่ต้นไหมว่าซั่นก็ดีใจตัวเราภาคภูมิใจถึงแม้ว่านั่นล่ะรางวัลแรกๆคือความ ภาคภูมิใจที่เฮาเฮ็ดหยังลงไปมีคนเบิ่ง มีคนติดตาม มีคนจอดมีคนซ่อมละ คือความภูมิใจของผู้เฒ่า นะครับ ช่วงนี้ผมก็บ่ใคร ได้ออกสื่อ ออกสังคมบ่ซื้อออกสื่อแบบนี้ออกทุกมื้อแล้วเนี่ยออกสังคมในชุมชนนี่ปานใดเด้นอกจากงานจำเป็น นะครับแต่พัดโควิดเข้ามาเมืองไทยนี่ ห่าง หายจากวงการ นะครับงานเกิดงานหลงงานตายผมก็บ่ได้ใครได้ไป งานแต่งงานผมก็บ่ใครได้ไป นะครับมอบให้ ผู้อื่นผู้เป็นถนัดเทศไป นะครับสิเขาแน่แต่ ประชุมทางเทศบาล ประชุมว่าละสำคัญจังซี่ก็เข้าไปยุ นะครับบ่บ่บ่ผ่านดอกเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับชุมชนตำบลนาคำเฮาสิบสี่หมู่บ้านนะครับมีอย่างสี่เนี่ยก็บอกกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเด้อ ก็จะว่าผมก็เว้าโดนเติบไปนะครับก็จะได้กินยุกินยาพักผ่อนนอนเอาแห้งไว้สะดำหน้ามื้ออื่นเช้าแต่เช้าแต่ตัวมัดก้าแล้วก็สิ ดำหน้าเด่นทาแม่บ้านตลอด นะครับเอ้า สำหรับค่ำคืนนี้ สุขสวัสดี ฝันดีแล้วที่สวัสดิ์จะเรียกคือเบอร์ถือหวยกันบ่เนาะพี่น้องกันได้สำบายดีสำหรับขึ้นมื้อนี้ครับผม